มื้อนี้คือแต่งตัวงามแต่ผมว่า
พี่น้องเอ้ย
เออ
ตามจนเจอพ่อเมา
เออ
มื้อนี้วันที่แปดที่เก้าแล้วพี่น้องจังเห็นมึงดูงวดที่ผ่านมานี่
ที่แปดที่แปดที่เก้า
แนวทางของพ่อเมาเพิ่นให้เก้าห้าสี่เก้าห้าหกนนทิยาก็เลยเขียนให้ห้าสี่ห้าหกเก้าห้ากับห้าห้าให้เพิ่น
เออ
ให้ให้เพิ่นซี่ให้ว่าเลขจะออกเท่าใดเพิ่นซี่ห้าสี่กับห้าหกพี่น้องเอ้ยเลขออกห้าสี่ล่างมาเต็มเต็มเนี่ยแหละค่ะ
แต่แต่ แต่แต่ถ้าตัดจริงๆสามตัวในเข้าบนเข้าล่างเลยนะนี่
ใช่แต่ว่าเก้าสี่เฮาบ่ได้ตัดให้นะคะ
อืม อืม อืม
เออ
ถ้าตัดจริง ๆ เขาบนเขาล่างพ่อเมาสุดยอดอีหลีตามหาพ่อเมาบ่ได้หาง่ายเด้อพี่น้องหายากก็ท่องอีก
เออคุณว่า อืม อืม <laughs>
มัน
<laughs> มื้อนี้บังเอิญเห็นเพิ่น
เออบุคคลกันนั่น
นั่งอยู่นนทิยาลาก
เออเขาให้แต่
แล่นรถมาเบรกลา
เบรก
ว่า
กล้อ
หลักหล่อเลยมัน
ให้ฉันด้วย
<laughs> คนพากันยืนเบิ่งว่านนทิยาเป็นหยังคือจอดรถบ่จอดจั่งใดเห็นพ่อเมา
อืมขอให้รวยมัน
เฮ้ยห้องนี้เก้าห้าที่เอาปากกามาเบิ่งกันน่ะ
หาตัวยากกะด้อ
บอ
บ่บ่ให้
บอกโลด
เอาพันยายน้องไม่เกี่ยว
เขียนถ้าพ่อเมาเขียนพ่อเมาเขียนให้
เออ
เขียนฮอดภาษาจีน
อืมบอกเป็นโต้ก็ได้จ้ะ
อืม
ก็สิบอกเป็นโตให้ให้นนทิยาเขียนแล้วพ่อเมาบอกเป็นโตบ่เอาหลายเอาแค่สองคู่แล้วหนูสิตัด้ให้แล้วก็ให้พ่อเมาซี้คือเก่า
โอ เออเอาจำเพื่อเออ
อ้าเลขสิออกตัวใดบัดนี้พ่อเมาเดี๋ยวสิให้ค่ากับข้าว
เออ
งวดวันที่
เออ
อยู่
สิบหกมีนาคม
ความเขาเออเออเรียก
งวดนี้งวดวันที่สิบหกสิออกตัวใด
เรียกสิออกนี่คือว่าจักรยานนี่บ่แข็งบ่เลยแข็งข้างนึงก็คือเอาไปขายบ่ว่า
เอ้าปิวเลยเนี่ย
เอามันเป็นตามนี้ได้บุญ
อืมเอาบุญแล้วมันออกมันถูกถือ เอฟ ซี ถือได้บุญแล้วเนี่ย
แต่ว่า
บอกคนเนาะถือก็ได้บุญ
เพิ่นมาให้เรา เพิ่นมาให้บ่ซื้อมาให้แม่ซะให้เพิ่นบ่แต่ว่าบอก
อ้าตัวใดบัดนี้
แม่แม่แม่ ก็หาที่นี่มันน้ำเย็นอยู่ไว้สายมือแต่ว่า
เก้าหาซีมนอกไปแล้วครับ
ว่าผาไม่ที่บ้าน
มันออกทั้งหาซี่ทั้งเก่าซี่ไม่ออกไปแล้ว
อืม เอาตัวใดอีกกับงวดนี่
เบิ่งน้องเฮ็ดให้
น้องขีดเอากระดาษให้เราเขียนน้องสีน้อง
เอาเขียนเอา
อันร้อยหนึ่งเนี่ยมันจะเข้าเนี่ย
น้องสีเขียน อ่ะน้องสีเขียนให้
เอาสองคู่เด้อสองคู่
เออจะบอกว่าสามร้อยเนาะ
อ่า
เออแต่ว่า
เอาขักเด้อหามเขียนภาษาจีนเด้อ
เออเขามีเขาเบือนของเขาข้างไหนเก้าสามเหรอโอ้เป็นว่า
อืมอืมอ่า
เออมันช่องยาวมึง
อืม
เลย
อืม
มันสองเรือ
เก้าสาม
อืม
ห้าหาที่หกเจ็ดมึงว่ากันว่า
อืม
เก้าสามกับหกเจ็ด
ว่าชอบกินสองถึง
อืม
สามมาเลยมันมันถือว่าอันนี้มันก็
แหม่คันเพิ่นเขียนเพิ่นเขียน
เลขห้า
อืมมาเขียน
ลายโตเด้อพี่น้อง
มันหกก็เป็นที่เบียดเนี่ยต้องว่าจะขามันเบาอย่างนั้น
ลายตัว เอาตัวเดียวบ่ได้บ่พ่อเมา
มันไพ่อยู่มัน
เอาตัวเดียวขอรอได้บ่จ๊ะ
อีอาอีอีอี
เพิ่นเขียนหลายพี่น้อง
ว่าแจกมันมี
เดี๋ยวอืม
มันสองพันสามในมือน่ะเออกับมันสามมันจี
เอาเราก็คาทิ้งอืม
มันก็ว่องถือกันนะมันก็คือหัวอายนั่นมันแปดหกหนึ่งที่ว่า
อืม
นั่นนี่ร่วมกันก็ง่ายที่ที่บาทมันก็ดวง พอที่อย่างนี้จริง ที่มันก็เป็นน้อยให้เอ้ยมันก็เป็นกินตองกินนมเนี่ย ร้อยสิบบาทนี่ก็ดอกมันจะมาใจมันร้อยสิบบาทนี่ มันก็กูให้ยานั่น
เออมาสิ้นสุดตรงร้อยยี่สิบ
เออยี่บาทอยู่ให้พอที่ห้าบาทสิบบาทสองบาทเดียวนี่ของว่า
เพิ่นเขียนไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิถามบ่บัดนี้
อืม
เออบัดนี้
บัดนี้หนูสิถามเด้อบัดนี้
นี่นั่นก็มีนั่นได้นี่บ่
เพราะว่าบ่เอาดอกแป้งเพิ่นเขียนหลายเดี๋ยวสิถามเอา
ไม่เบิด
แม่นแม่น
ไม่ศูนย์
ถามเอาเป็นโตดีกว่า
จ้ะ
สี่
เขียนตั้งเป็น หาคู่พุ่นเนาะ
เราเขียนหลายคนพี่น้องเลยแต่จะถามเป็นตัวเอาเนาะ
ไม่ ไร มันจะมีบุญมัน
เพราะว่าส่วนมากเพิ่นบอกเป็นโตสิแม่น
เอาบ่
มาลูกมาเออมาเบาๆมาเบา
งวดนั้นบอกห้าห้า
เออ
ลูกโมกไปเดี๋ยวบาดนี้
สองสองกับห้าสองสามมันก็ออกสองสามตรงๆ
ก็หายสามสามทำแล้วอยู่เจ็ดแปดตาใช่ไหมที่ร้อย
อ้าวตัวใดบัดนี้อ้าวตัวใดสิออกหนู
วันที่สิบหกมีนาคม
เพื่อจะออกมันอยู่ที่ผมพี่น้าเออ
จ้า
จ้ะ
นี่ว่า เมื่อเนี่ย นี่หาที่บาทใช่ไหมมันเป็นยังไง
มันสิออกตัวใดกับพ่อเมา
มันจะออกที่เบียด
สิบเอ็ด
ที่มีหน้านี่แหละ ที่มีหน้าก็ไปกินไข่คนนึงกินไว้กัน
สิบมีนา
เออ เนี่ย
คือสิบอกเลขเป็นได้ได้บ่
เอออันนี้ก็ได้อยู่หรอกไม่ได้บอกอยู่
บ่วันที่สิบหกมีนานี่แหมเลขสิออกตัวใด
ที่มันหน้า
เลขสิออกตัวใดค่ะรัฐบาลไทยสิออกตัวใด
อ่ามันไม่ให้อันนี้มันเลย ก็ไปกิน อ่าตัวนึงต้องว่าไก่สามตัวนี่นะอยู่ไม่อยู่นี่นะมันไม่ขานี่ เนี่ยเรื่องม่วง โอ้ยทำไงบ่ อืมเดี๋ยวมันมีอย่างนั้น ปันมันไง น่าที่ดีเขาได้เขา
เพิ่นบ่เป็นตัวเองคักเนาะ
ทั้งแบบนี้แบบแบบ
เอาบอกเถิด เอฟ ซี ถ่ายอยู่ไหมจ๊ะนี่ ตัวเลขสิออกวันที่สิบหกมีนาคม
ผ่านเอ้ยต้องไปวันนี้เจ้าผ่านเด้อต้องบอกนี้บอกไป
เอาหางเดียวบัดนี้
สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้
บ่เอาสองคู่แล้วหางเดียวตัวใดเนาะ
เออ เบิ้งน้องนี่บอก
บ่หนูบ่ให้เขียนพ่อเมา
บอกเป็นเลขบอกเป็น
เออ
เขียนภาษาอังกฤษเนาะมันบ่เป็นเลข
เลข
ให้อ่อนเครื่องบอก
เนาะ เขียนภาษาอังกฤษ
กับ ยอดไอ้ที่ไม่เย เนี่ยที่แบบอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่นี่สิ ไม่ได้นะไม่พุ่นนะก็ว่าเมื่อก่อนไปกินโรงพยาบาล อืมไม่อย่างกันการพ่อบอก
ไปแล้ว
เรื่องที่นะที่บอก เรื่องไงผู้ใหญ่เรื่องเพชรไม่บอกที่นี้คุณสอน
แต่ว่าเพิ่นเขียน เนาะ เพิ่นเขียน
เบิ่งดูเพิ่นเขียนตัวใดแน่
เออเขาบอกอย่างนั้นนี่หรอกว่าเพราะว่าของก็ดี
บอกเลขก่อนบอกเลขมาตัวหนึ่งก็ได้มา
ให้มันได้อยู่มันไป
ตัวใดจ๊ะ
มันสิจบเลยข่อยบ่เอา
อ่ามาตัวใดผมเอา
มันสิ มันที่เบ็ดสาม
ฮะ
ที่เบ็ดสามเห็นมันจะ เอ่อ
นี่กินแต่สามสามยังเกาะ
สี่เจ็ดสาม
สี่เจ็ดสาม
ที่สาม เขากี่แบบนี้เลย
อ๋อเพิ่นให้สามตัวเด้อพี่น้องสี่เจ็ดสาม
เออให้เขาเบ็ดสามเฮ็ดไป
สี
ไปบน่
เจ็ดสามมันบ่ค่ะ
เออ บักขานเขียวง้อ
อืม
แม่นบ่
อยู่
แม่นบ่แม่นบ่
เออ
สี่เจ็ดสามแม่นบ่
จ้ะสี่เจ็ดสามบ่
อันที่สามนี่เดี๋ยวเบิ่งน้องเฮ็ดให้
บ่
บ่บ่เป็น
พ่อ
เออ
หยังบ่เป็นหยังอ้ายน้องสิเฮ็ดเองดอก
เมาพ่อเมาเขียนเขียน
เออ
<laughs> จ้ะ
เจอแล้วกระเป๋านี่ยังเท่าไหร่บ่
มีกระเป๋าก็มี
เว้ยก็
เออกระเป๋าก็มีบ่มีเงินคือกันบ่เว้า
ให้บ่ให้ที่ดวงสิฆ่าข้อย
เอออ๋อของยายดวงบ่นี่
เนี่ย เออ
อ๋อของยายดวงเอาให้อู้งามเนาะกระเป๋า
สี่เจ็ดสามแล้วแล้วก็หนูสิตัดให้จั่งซี้เด้อตัดให้สี่เจ็ด
มัน ง่ายเขียนอย่างนี้ อันนี้เขียนอุ้ยไปเลย
สี่สาม
เออไม่ได้
แล้วก็เจ็ดสาม
เพื่ออะไรล่ะมัน
แล้วสิให้พ่อเมาเป็นคนซี้ว่ามันสิออกตัวใด
ข้าวเหนียวมันไฟเนาะอือหือ
อ่าเผื่อสิบอกได้พี่น้องเอ้ยจนแปดเก้านาทีเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าคิวเลย
เบิ่งให้จบเด้อคลิปนี้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวถ้าว่าที่ไม่ใช่เนาะผม
เอ้า
อ่ะพ่อเมาชี้ดูตัวใดสิออก
มา เนื้อสาม
ตัวใดสิออกฮะ
อ่ะ ตัวใดสิออก
เนื้อสามมันขอกินเนี่ยมันบวกแต้มมันว่าอย่างดอกมันก็สี่สามมันเขา
อืม เออ จ้า
ตัว
สี่เจ็ดสามคือเก่า
ตัวหมีมันเป็นอย่างนี้บ่
อืมจ้าจ้า
อันนี้สองร้อยเขาเอาไปเขาเคลื่อนเขาไข่หกสิบมัน
อืม
เราสรุปว่ามันสิออกตัว
ที่
ตัวไหนตัวใดในสาม
ใดสี่สี่
มันสองแต่เป็นมันมีสี่สิบบาทเนี่ยว่าจะที่
คู่นี่ อืม
ว่าจะที่
ตัวใดสี่ก็ดูผมเอาตัวใดเกาะ
สี่สามมันออกแล้วนี่
ยังบ่ทันออกไหมจ้ะ
มันออกมัน
มันจะออกวันที่สิบหกมีนาคม
เดี๋ยวแป้ง
สิบหกมีนาคม
นี่แหละจ้ะ
สี่เจ็ดสามสี่เจ็ดสามออกแล้วแล้วตัวใด
แม่ โอ้ยแก้วให้เขาจังน้อยเนี่ยเออเอาสูบยาน้องมึงเนี่ย
เอาไปเอาไปแล้วบัดนี้
ไอ้บ่ได้หยังหรอกแม่
เอาไปเอาไปจับแล้วบัดนี้เอ้า
กูการมันหัวกูบ่เอา ที่เจ็ดสาม โอ้ยมันเปลี่ยนหัวเป็นสี่เนาะ
ใช้ตัวได้สิออกพอเมาชี้ให้หนูเบิ่งดู
มันก็ออกละบันเจียวขันบัน
ลงข้างล่างก็ได้จ้ะใช้ตัวได้สิออก
ไอ้แดงอันนี้แม่คือเบื่อมันเนาะ
อ๋อจ้าจ้าจ้าตัวนี้เออ
ก็ว่าบ่ได้เจียนหงเขา
อืม
ที่โน่กูแพ้เลยเนี่ยกูเกลียดกูหยังแต่ว่าจีผลเรียนนี่มัน
อันนี้ชี้ใช้ข้างล่าง
ไปหาปลานำกันเดียวกัน
อืม
ได้หรอกโอ้ยกาย
อันสรุปว่างวดนี้สี่เจ็ดสามแม่นบ่
เราเห็นสามพอ
ฮะ
อืม
มันสามพอบักไงคน ไกล พอบ่ให้แล้วเนี่ย
<laughs> มันหลายแล้วทีพี่น้อง
เป็นตาเอาอยู่บ่แป้ง
อืม
เห็นที่แม่แม่
เอาแต่สี่เจ็ดสามนี่แหละจ้ะ
คันได้มันได้อยู่แต่ว่าเรื่องมันก็
เพิ่นเพิ่นบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดเด้อพี่น้องเอา
อืม
เออ
เป็นแนวทางเดี๋ยว
อย่าว่านั่น
สอน
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิมา
วันนี้เด้อ
พ่อ
ตามให้อีกนะคะนะ
อืม
เออ
คะสี่เจ็ดสามนะคะ
เพิ่นยังบ่เป็นตัวเองปานใดจ้ะมื้อนี้
มันทำให้ผมเจ็บ แต่แปลกไม่ได้เขา
บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดนะคะ
จ้า
มันหลายนาทีแล้วเนาะ
อืมไปแคปหน้าจอ
สรุปว่าเพิ่นก็ให้ส่ำนี้นะคะแต่ว่า
เรียนเขา
ในในที่เพิ่นเขียนให้น่ะมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง
เจ๊เจ้าโอ้ยบักปูจีบ่เอานั่นทุกอย่าง
นะ นะคะเดี๋ยวนะคะ
เออ
หลายคักเพิ่นเขียนนี่
พยายามบัก
เพิ่นเขียนหลายค่ะ
เข้าร้าน
ให้ซี่ซี่ตัวใดจะออกซี่ซี่
อืมพี่ปูพี่ปี
อ่ะชี้ดูตัวใดสิออกบ่เมาเอาให้ เอฟ ซี รวยๆเด้องวดนี้ก็ได้
แต่เอาที่จะจำจ้ะ
สี่
อืม
เจ้าบาทเดียวยืมเขาหน่อยเรา
อืม
เอาสี่เจ็ดสามคือเก่ามันบ
เออ่เฮ็ดจำแล้วผมบ่อยเราก็อุ้ยเห็นได้บอกดูไงเห็นเขาหน่อย
อืมแล้วมีตัวสองอันมีสี่เจ็ดกับเจ็ดสามแล้วสิตูดไปตูดมาพี่น้อง
อืม
เอาส่ำนี้เนาะ
อืม
เออ
อ่าให้เอฟ
เออ
ซี โชคดีนำเด้อ
เออเฮ็ดจำนะจ๊ะ
บ่โชคดีเพิ่นบ่ให้ค่ากาแฟเด้
เออ
สรุปแล้วพี่น้อง
เออบ่เนาะ
มันเป็นผู้เดียวเลยบอกเกือบเรือ
สี่เจ็ดสาม กว่าสิเว้าได้พี่น้อง
วันนี้ลายา
สี่เจ็ดสามนะคะ
ตัวมันอะไร มันอยากกาแฟ
งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวสิให้เบิ่งงวดที่ผ่านมา
มันอยากนู่นนี่
จ้า
ไปบ่
เอาอายเอาเมื่อของอายนี่
เออเออเออ
เออใส่กระเป๋าด้วยจ้ะเด้อ
สี่เจ็ดสาม
เนี่ยอยู่ในกระเป๋าอย่างนี้คือว่า
อืม
เสียให้ F ให้เอฟ
โนเอ้ย
ซี โชคดีกันแนวทางของพ่อเมานะคะสี่เจ็ดสามนะคะ
มีเงินนะ เออนี่นี่ ว่า ไหนเขาไปกันเออทำนี้แต่ว่ายันบุก
อยากรวยแต่น้องไพ่อยากรวยพอเมาเอ้ย
พันโอ้เอาล่ะก็ได้หาชีพ เงินเท่าไหร่
อืมลมกันนะพี่น้อง
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อเพิ่นสิให้ค่ากับข้าวเด้
ขอ เออ
อ ขอ เอฟ ซี เฮงเฮงปังปังๆนะคะ
อ่าสิบเจ็ดนาทีได้พอยังเมา
บอก
ก่อนสิไปตัดออกส่วนหนึ่งได้อก็ได้
โอ้